นี่เป็นการซิงนอซิงเอาเรียนคำนอระวางทีสัตว์ลาวกับอินโดนีเซียอือนอตอนนี้อินโดนาไปแล้วคะแนนหนึ่งตัวศูนย์ก้อยเซนยมุงเอาจะเป็นฝ่ายเสือโอ้ยเสือปึ้งไปโอ้โหนี่พลาดเนาะเป็นแต้มของอินโดนีเซียลาวฮองยังจะเป็นฝ่ายเสือโนคำมงไสทางไหนเสิร์ฟข้ามไปเปิดขึ้น ลุงี่เอมาโอ้โยเป็นแต้มของทีมซาดลาวเนาะตอนนีอ้อ, <c oughs> อินโดนีเซียลิกสองเสิร์ฟมาก้อยเปิดขึ้นนอย,ยกขึ้นมาก้อยปัดเรียบร้อยบอ,อยเปลี่ยนแต้มของทีมซาดลาวไปไอ้เรียนคำเนาะเสิร์ฟมานอเปิดขึ้น,นยกเข้าไปก้อยไปเตะลูกนี้โอ้โย,อยท่วมบอกเลยเนาะลูกนี้เอดีไลโอ้ต่ละทีแถวพงศ์ใส่ก้อยใส่ยาวุง เสืบผฟามาเปิดขึ้นโนย,ยกขึ้นก้อยเตะลงนี้โอ้ยเป็นแต้มของลาวฮาไปอีกแล้วเนาะตอนนี้คะแนนน้ำไปแล้วเป็น4ต่อสได้บอลเนาะก้อยเสิร์ฟไปแล้วเปิดขึ้นเออเปิดเเสียเขามาดันเขามาโอ,อ้ยคะแนนตอนนี้เป็นแต้มของทีมซาลาวอีกแล้วเนาะตอนนี้คะแนนลาวฮาน้นาานำออกไปเรื่อยๆโอ เติบตัดไปแล้วเปิดขึ้นอุย้ยนองคำวงไซเสิร์ฟลุงนี่โอยใส่ยวงมาเสิร์ฟไปลุงนี่เปิดขึ้นด้วยแตกแล้วนั่นดิเก็บได้บออด่อุ้ยเดุนี้เซียตีน้กมาหลายเนาะคะแนนลาวนำห่างออกไปเรื่อยๆอ,อยู่ที่สามต่อหกนอเปิดขึ้น,ดนได้อยู่ซาซาอู้เออ เจ้าจุกฮุกสืบกามมานอยกข้นก้อยสยหงเต้ลูกนี้วุ้ยเต้หนีบออกทีมยิงเขาก้อยนอคำวงไซสืบสืบไปแล้วลูกนี้ตู้สืบมีลายนอคำวงไซ สซยิวงว่าจะสืบทะลุประได้บอวสืบไปแล้วเปิดขึ้นมาจะไหนยกมึ้ามโมหกเตะลูกนี่โอ้ยนอเนาะเกี่ยวลูกนี่เนาะลอคำาอสงสัยจะสืบว่าจ,จะสืบได้แต้มอีกหรือบอ่แน่แล้วเนาะสิงเลียนคำสืบตู้ลูกนี่ดีไหลเปิดยังเปิดขึ้นอินโดเตะลูกนี่โอ้ยอมนอร่อยอียหนอบ,อบ๊อบ ขาแล้วโคะแนนขมงกเก้าเสือไปเปิดขึ้นนอขมงสายโยกมาเตะลูกนี้เป็นแต้มของทีมซานลาวอยู่เนอะตอนนี้10-6ต่อมาเบิ้งเกมลับของทีมซานลาวของเขาเนอะว่าจะเสือฟ้ามานอเปิดขึ้นนอยกมาก้อยเตะลูกนี้้โอยถัดบอกเนอะเป็นแต้มของทีมซานลาวอีกแล้วเจ็กดหัวใจมาเนอะ เปิดขึ ke mm ้น hmm. ไ่มีเรือมีไรเกี่ยวตรงนี้เป็นแต้มของทีมชัดลาวเนาะตรงนี้ล่นไปออกมาสมอีกเนาะก้อยสยุอเสือไปเปิดมาขึ้นมาจางไหอินโดยกขึ้นมาโบกไกยิงเเตะมาน้อขำเกี่ยวมาแล้วยกเข้าไปมาจากไหนลูกก้อยเตะลูกนี้ยังเกี่ยวได้อยู่อินโดยกขึ้นมาเตะลูกนี้กูเอาเอาน้ำเป็นสิบสองตัวเจ็ด นอ้องขามมงไสจะมาเบิงลูกเสิร์ฟน้องขามมงไสเสิร์ฟข้ามไปลูกนี้เปิดเกอ้ยเสิร์ฟดีหลายเนาะเนาะปล่อยใส่วงเสิร์ฟไปเปิดขึ้นปล่อยแลนเข้าไปบล็อกอุ้ยยกสูงมาเก็บได้บลอกอุ้ยนี่สามน้องอีโดสามมาออกเนาะแตมโค้งมาเบิงกันเลยว่าเสิร์ฟข้ามมา เปิดขึ้นน้องคำมงไสเตะลูกยอดเ,ออเป็นแต้มของทีมซาลาวเนาะคะแนนตอนนี้อยู่ที่15-8นอ้องเพื่อเป็นกำลังใจครับทีมเราเสิร์ฟมาหนอเปิดขึ้น,น,กน,นยกเข้าไปก้อยเตะลูกนี้ทิศแขนแขนแขน,น,แขน้องเฮิร์น,นเฮิรใส่บอแข้งลายกีบหัได้บอสเสือตัดงอะไรเปิดเลยยกเข้ามา เต้ลูกนี่อุ้ยเหน็บข้อเลยลูกเียลูกนี่ตัดไปบูลูกนีนเนาะเสิร์ฟดีลายลูกเนาะลูกนี่ไอมนเผ็ดเลยเผ็ก้อยตัวนี้ตัดตัดยกมาก้อยเต้ลูกนี่เก็บได้อินโดยกสูงมาเตยยอดดีเขาดิบไหมได้แล้วได้แล้วเสิร์ฟมาเนาะค้ำเปิดขึ้นยกขึ้นมาก้อยเต้ลูกนี่ เก็บได้อยู่เนาะยกสูงมาเตะลูกนี่ยกขึ้นมาก้อยเตะลูกนี่อู้ยบล็อกไปเลยกินหน้าเลยเิร์ผ่านเติร์ฟไปเร็วเปิดขึ้นยกขึ้นมาอุย้ยลูกนี่เป็นแต้มของทีมซาล,ลาวเนาะโอ้ยไม่ค่ะจอย,ยนี่ลาวโฮกขึ้นชี้สิต่อ13 เสือบ้านเปิดยกขึ้นมายกเ้าโอ้ยเท้าซ้ายตรงนี้ยกขึ <'d> ้นไปก้อยเตะลงนี้โอ้ยเตะได้หมันหลายเนาะก้อยสัยงุงมาเบิ่งก้อยเสือไปว่าอย่างไรเปิดขึ้นซาซาเนาะยกขึ้นมาก้อยเตะหยอด เป็นคะแนนของทีมซาลาวเนาะตอนนี้คะแนนอยู่ที่สาโต่อ 13, นอ 13. น13นเนาะเสาโต่ิบสามอีโดสิบมเมตรพ้อยเนาะมาเบิงว่าเขาจะล็อกเกมได้บอโอยโยกขึ้นมาคออ่อยเตะลูกติดบไปอีกแกคะแนนนี้แล้วก็อีกเซตหนึ่งแล้วเป็นโอเวอร์เนาะเป็นเป็นแต้มของทีมซาลาวไป,นวปเานา,นนารแระแต่ว่าผู้หญิงเขาชนะได้สิบแรกเนาะในคะแนนทีโซอิตโต13 เอามาเซียมาเซียกันเลยว่าทีมยิงเขาจะสามารถเนี่ยแชมป์โลกได้บ่อ่ะตอนนี้กลับมาบึงเนาะทีมซาลาวเขาจะปิดฝาฮับเสือบขามมาเนาะํามุงไซเปิดขึ้นมาเตะลูกนี้เป็นเต็มของทีมซาลาวไปเนาะอ๋อนี่คะแนนลาวนำไปอีกแล้วคะแนนหนึ่งต่อศูนย์ว่าจะได้เสื์บมาเปิดขึ้นเนาะโอ้ยไซยงวงเตะลูกนี้ โอ้โหติดบล็อกเนาะต็มบล็อกเลยมาเจอสนามแรกมาเบิ่งลูกนี้เรียบร้อยบล็อกเปิดขึ้นมาได้เปิดซีฟยกมาก้อยสยวงบ็อกอุ้ยติดบล็อกเนาะเป็ีแต้มของทีบซาลาวเนาะโอ้โหตอนนี้คะแนนเราหนีห่างออกไปเป็น3ต่อหนึ่งเนาะโอยูนขึ้นมาเสิร์ฟข้ามาเปิดขึ้นเป็นหกเปิดเสียลูกนี้ยกมา เป็นจ้าไหนลูกนี้มาง่ายๆมาแล้วโยกขึ้นก้อยสัญยมวงตึกลูกนี้เรียบร้อยเนาะแต่ยอดลูกนี้โอ้โหสื่อบ้านวีเรียบร้อยโอนีหเนาะสือทำลายเกมทีมชาลาวได้บอว่าอย่างไรโยเสือไปเนาะเปิดขึ้นโยกขึ้นมาก้อยสัญยมวงเตะลูกนี้บุยบล็อกเรียบร้อยเลยเนาะ เรียบร้อยทีเลยเนาะถ้าโบมีบล็อกโขกเสิร์ฟข nice. ้ามไปเปิดข well ึ้นคอยสิวงโยกขึ้นมานอค้ำแตะลูกนี้เรียบร้อยเป็นแต้มของทีมซานลาวอีกแล้วเนาะลาวสีแดงเนาะเจ้าลาวสีแดงโต๊ะหกเนาะทีมยิงเขานำไปว่าจะได้เสิร์ฟเสิร์ฟข้ามมาเปิดขึ้นนอค้ำวงไสยกขึ้นมาก้อยสิวงเตะลูกนี้ ดีละโอ้ยไซบงเสิือบข้ามอ่ะเสือบข้ามตรงนี่เป็นแต้มของทีมอินโดนีเซียหน้าไปเนาะเสือบอู้ลูกนี้ยกขึ้นมาเบิ้ลสองไก่หน่อยนึงเตะไปออกเนาะมาเนาะเป็นแต้มของทีมชาติอินโดนีเซียเนาะเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดขึ้นมาไหนยกขึ้นมาติด้อกกู้ นดีหลายน้อยอินโดนีเซียกำลังเล้าอยู่เสิบขามาหนอเปิดขึ้นยกขึ้นมาก้อยสีวงเตยยอดมาเบิ้งเสิบลุงนี่มาหนอนยกขึ้นมาก้อยสีวงเตะลูงนี่กินอเยอะขนาดี้คะแนนลกต่อแปด เสือบมาเปิดขึ้นเนาะครับมุสไซกอยยกมาก้อยเตะลูกนี่โอ well. ้หอดดังมาเลยเนาะทยแข่งยี่รุงเทพนะเจ้าดูมา้ยสือบมาเฮ้ยเฮ้ยเฮยเฮ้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 เลยเฮยเฮยเฮ้ยเยเายยเ้้้ย้้ จีบจานลาวเขาเนาะตอนนี้คะแนนอยู่ที่เก้าต่อแปดเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดขึ้นบอโยกข่ามูลูกน yeah so ี้เตะลูกนี้โอ้ยเกมเสิร์ฟของอินโดนีเซียได้บอมาส่งมาเชียงเลยเสิร์ฟไปลูกนี้โยขึ้นมาเนาะครับมุกงใช้โยเข้ามาต่อยใส่วงเตะลูกน <|si|> ี้โอ้ยเป็นแค่หมุนทีมชาติลาวเนาะตอนนี้ลาวเขาก็หนีห่างออกไปเรื่อยๆเป็นคะแนนอยู่ที สิบต่อเก้าเนาะซมาเสียเสิร์ฟมาไทยยนกรุงเทพยกไนเตดเตลกนี่โอ้ยเป็นทีมชาติอ๋อเตลกนี่โอ้ยเป็นทีมเป็นคะแนนของทีมชาติลาวเนาะออนี่บอยเยุบุาเสิร์ฟเสิร์ฟมาลกนี่อ๋เนาะ เสิร์ฟมาลูกนี้ปืดโอ้ยลูกนี้ที่บอกว่าสิบสองต่อสิบเอ็ดคอยเซยวมุ้งเสิร์ฟกล้ามาลูกนี้เออเลยลูกนี้หยกเข้าไปเอออุ่นอิเซียเสิร์ฟกล้ามาลูกนี้ ออกทีมซามลาวตอนนี้คะแนนลาวนี่ห้าไปอีกแล้วเป็น13ต่อ12เบอร์เก็บสองพอดีเสิร์ฟมาตรงนี้เปิดขึ้นยกขึ้นมาก้อยมาด้เตะลูกนี่นักกีฬาผู้หญิงนอกก้อยใส่วงสามชิ้นปีนองขาวงใส่เสาเก้าปีเนาะเสิร์ฟมาเปิดขึ้นอุ้ยลุงนี่นอยกขึ้นมาก้อยใส่วงแก้ได้บอกแก้ลูกนี่น้องขาวงใส่เสิร์ฟมาลูกนี้ เออขึ้นบอลโยกขึ้นมาปึ๊บโอ้ยเป็นเต็มของทีมสันลาวเนาะตอนนี้ลาวเขาเอาเต็มสามมือไม่อยากเป็นแล้วเขียนเขียนไอ้เพื่อนแน่ว่านเขียนเซฟตะกรอนเขียนไทยก่อนทีต้องเขียนจะรูปยังเตอนนี้คะแนนอยู่ที่สิบชี้ต่อสิบห้าตีมาอุ้ยเกือบดีปอกเนาะแต็หมุคะแนนเขาแล้วตอนนี้จะเอาห่างให้ตายเลยยังไง เก็บได้อย,ยู่ยกขึ้นมาเตะลูกนี้ซื <S S S oh um ้อซื้อซื้อออกเนาะตอนนี้คะแนนเราฮาวโกสิบเจ็ดต่อสิบหกเนาะทีมซาลาว ยกขึ้นมาเตะลยนุงนี่อ้๋อจกไปยังฮันยกขึ้นมาตอนนี้เตะลยนุงนี่ก้อยมาเบิ้งทีมยิงต่อเลยเนาะสืบข้ามไปเอิดขึ้นเนาะครับใส่ยกมาก้อยใส่วงเตะลยนุงนี่ตัดบล็อกโอ้ยเป็นแต้มของทีมชาติลาวแล้วเนาะเป็นแต้มของทีมชาติลาวเฮา ซีเจ้าซีเนาะเสิร์ฟกลับไปเปิดขึ้นเนาะครัมุกไซโยกขึ้นมาก้อยสียมงเตะลูกนี้เก็บได้บอลยกขึ้นมาป้าจะไหนยังยกขึ้นมาได้เนาะครัมุกไซโยกขึ้นมาก้อยเตะผ่านบอลอุ้ยเลื่อมลอยเลยเนาะลูกนี้เราเขาขึ้นไปน้ำไปอยู่ซิบเก้าเสิร์ฟไปเนาะว่าจะเป็ียนทังไรเสิร์กโยนวัดเสิร์ฟพลาดไปลูกนี้เปิดขึ้นเนาะครัมุกไซโยกมาก้อยเซียมงเตะลูกนี้ สาวได้ขึ้นแทนไปแล้วตอนนี้คะแนนอยู่ดีสาวโตสิบเก้าเนาะมาเบิ่งวานอคำมงไซจะปิดเซตได้หรือบป่เอามาชมมาเสียมาเอาใจซอยให้ทีมซาดลาวของเฮาเกมแรกผู้หญิงเฮาชนะเนาะเกมแรกผู้หญิงเฮาชนะมาเบิ่งลูกนี้ลูกสุดท้ายว่าเฮาจะปิดเซตได้หรือบปล่าสาวโตสิบเก้าเสือมาเปิดว่าจะได้โยกขึ้นไป ไอลงีโอ oh. ้ยเกมไปเลยเนาะตอนนี้ทีมลาววิ่งเงาาได้เรียน,รนคำไปแล้วได้แซมโลกไปแล้วเนาะตอนนี้ตอนนี้เบอร์ซีเนาะน้ะนะงอนงํำมงใสก้อยสนวงและวซอนสบันแก้วสุริยานะที่ว่าได้แซมโลกในปีนี้ไปเนาะ